เอาไปจาก
เอาวันนี้เป็นคนซ้อนค่ะโบ
จริงๆหนูซ้อมเป็นคนขี่มาด้วยนะคะ แต่ว่าทางทีมกลัวล้มค่ะ ล้มไม่พอน่าจะชน <laughs> แต่ว่า
จริงๆเราขับเป็นใช่ไหมเราขี่เป็น
ขับเป็นค่ะขับเป็นชอบเวสป้าค่ะ
กับอุปกรณ์สองล้อแบบนี้ถนัดไหมจริงๆแล้ว
จริงๆจริงๆถามว่าถนัดไหมอาจจะไม่ได้ช่ำชองค่ะ แต่ว่า ขี่เป็นอยู่ค่ะ ที่บ้านก็ขี่เวสป้าอยู่ค่ะ
เห็นว่ามาร่วมงานก็โอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเคมากๆชอบมากๆชอบคอนเซ็ปต์ทุกอย่างรู้สึกเป็นตัวเองมากๆค่ะ
เราไม่เก่งเรานั่งข้างหลังไม่เก่งเนาะ
เก่งค่ะ
เราไม่เก่งคนขับเก่ง
คนขับเขากระซิบ ระวังชนนะครับ หนูก็อ้าวพี่
พี่คนขับ
<laughs> ใครระวังชนใช่น่ารักค่ะ
เออ หายพูดอะไรฝากงานหน่อย
พูดประมางานหน่อยมีหลายรุ่นหลายแบบ
อ๋อค่ะ ก็ขอฝากเวสป้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์เนาะแต่ว่าเป็น culture ที่อยู่กับเราทุกยุคทุกสมัย แล้วก็มีเอกลักษณ์ แล้วก็คงไปด้วยสไตล์แล้วก็ความเท่ทุกคนที่จับนี่จะดูเท่ขึ้นไปเลยค่ะ
ช่วงนี้วิ่งงานเยอะมากโอเคเป็นไงคะมันร้อนหรือยังไง
มันร้อนๆใช่ไหมมันร้อนๆปะ
ร้อนเงินเหรอคะ
เออ
ไม่สิคะ <laughs> ร้อนเงินไหมเหรอคะร้อนเงินไหมคะ ทุกคนย่อมมีหนี้นะคะนี่เหมือนเดิมหนี้ค่ะเพื่อนชีวิตไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราไม่รู้ว่าในอนาคตอีกปีข้างหน้าเราจะมีงานแบบนี้ไหมค่ะ ก็อันไหนที่เราอิน อันไหนที่เราแบบว่าเราโอเค แล้วก็เขาโอเคกับเราแล้วผลิตภัณฑ์ของเขา match กับเราเองเราก็ยินดีที่จะร่วมงานมากๆ
พูดถึงหนี้เนาะหนี้บ้านหนี้รถเรายังมีอยู่ไหมจริงๆแล้ว
มีค่ะมีทั่วไปแต่ว่าก็จะหมดแล้วค่ะ เย่
เออ
แต่เราจะคอยสร้างนี่ใหม่ๆเรื่อยๆเป็น passion ค่ะ
เรียกว่างานยาว
แต่ว่าก็ไม่คิดใช่ไหมว่านี่ต่อไปคืออะไร
ไม่ได้คิดค่ะ มันอยู่ดีๆมันก็มาเลย
หรือรถหรูๆสักคันหนึ่งอะไรแบบนี้
ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากรถหรูๆอะไรก็แบบว่าเน้นขับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดว่ากลัวแบบไม่มีเวลาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีของสะสมพวกนี้ไหมครับช่วงพวกรถหรือว่ารถหรูๆหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่ค่อยมีค่ะมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่กับความเครียดค่ะสะสมของสะสม
ผมเดียว
<laughs>
จบ
ยังไงคะมันเครียดเครียดนี่คืออะไรเครียดงานเครียดทุกสิ่งอย่าง
ก็พูดเล่นๆก็ไม่ได้เครียดหรอก
อ๋อ
เป็นงานเยอะหรือเปล่า
แต่เครียดนะพอไปออกรายการมาใช่ไหมก็บอกว่ามันสะสมมาหลายๆอย่างมาอะไรแบบนี้ทำให้เราไม่สบายด้วย
อ๋อค่ะ จริงๆเครียดเรื่องเดียวก็กลัวเครียดเรื่องป่วยนั่นแหละค่ะแบบว่าทำงานเยอะๆแล้วไม่ได้นอนช่วงนี้น่าจะไม่ได้นอน โบกับพิมพ์ไม่ได้นอนมา3วันแล้วค่ะแบบว่า
เอ้า
มีการเล่นโอ๊ยมีการเดินทางแล้วเล่นเสร็จก็แบบว่าต้องเดินทางแล้วก็บินด้วยบินเสร็จกลับมาทำงานต่ออะไรแบบนี้ค่ะก็จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนกันก็แบบ
แล้ว แล้วอย่างนี้ต้องกลัวความ panic หรือกลัว อะไรอื่นใดๆมันตามกลับมาไหมอ่ะจากที่เราเหมือนจะหายแล้วอะไรแบบนี้
ก็จริงๆก็กลัวนะคะแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เหมือนแบบพอมีงานให้โฟกัสทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราอยากทำงานแบบมี passion มากๆอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเราอยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการนอนหรือว่าพฤติกรรมเราไหม
พฤติกรรมไหมล่ะ
เอ่อ
ด้วยงานก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ทำยากค่ะก็แค่ balance แล้วก็ช่วงไหนที่แบบมันพอจะมีเวลาเหลือให้มีความสุขบ้างเราก็จะทำอะไรที่ happy อะค่ะก็ช้อปปิ้งเข้าไปกดเข้าไปใช่
อืม
งานยาวถึงสิ้นปีเลยนะคะ
ไม่แน่ใจไม่
ทะลุปีหน้าไปแล้ว
จริงหรือเปล่า
เอ้ย
หนูไม่รู้ตารางเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าต้องถามผู้จัดการค่ะ
แต่ใดๆแล้วก็คือ balance ความการทำงานกับการพักผ่อนได้เพียงพอใช่ไหม
ไม่เพียงพอสิคะ <laughs> โอ้โหคือพอเวลาว่างมันน้อยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวแล้วพอเวลาว่างที่มันเหลือ1วันเราก็จะเอาไปทำอะไรที่แบบมันเป็นสิ่งส่วนตัวเช่นแบบทำธุรกรรมธนาคารประชุมในสิ่งที่ไม่ได้ประชุมหรือว่าแบบเคลียร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอาบน้ำหมาอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันถูกรวมไว้ในวันว่าง1วันทำให้วันนั้นก็ไม่ว่างแต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้อยากว่างขนาดนั้นเดี๋ยวแบบมันจะว่างเกินค่ะ
เออ
ขออนุญาต
ทุกวันนี้ได้ค่ะ
ถามนิดนึงเห็นว่าเราโพสต์แบบเศร้าๆอันนี้คือ passion ในการแต่งเพลงหรือเปล่าหรือ
อันไหนเศร้าค่ะ
เออพี่ก็ลืม
ชอบทุกอัน
อันไหนเศร้าเนี่ยต้องถามได้เลยว่าไหนเศร้าเพราะว่ามันแบบแล้วแต่อัน
เออ
อ๋อโอเค
เออโอเคโอเคครับผม
เอาไป
อ๋อได้จ้าครับผม
เสร็จแล้วเลยค่ะ
ครับผม
เขาบอกว่า
ตอนเลยเหรอ
เขาบอกให้หยุดแล้วโอเค
อย่างนี้เลย
พี่ถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
เอาเผื่อด้วย
โอเคหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะบอกกี้ต้อง
รถเธออ่ะฉันจำไม่ได้อ่ะ
บอกกี้ต้องนี้นะ
แล้วตอนนี้ผู้ช่วยมีกี่คน
บอกกี้ครับ
4คนค่ะ
บอกกี้ต้อง
ก็ไม่พออยู่ดี
ต้องจัดการสัปดาห์นี้ให้ได้
เดี๋ยวเพิ่มขอถ่ายรูปก่อน
โอเคโอเคอ่ะ
พี่
แบบ
พี่คุย
โบ
บอกกี้กล้องนี้
ทำค่ะ
ค่ะ
นะ
ทำค่ะ
บอกกี้กล้องนี้นะ
ไม่
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งลูกค่ะตรงนี้
เจอกัน
โอเค